สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนัญชนก มนต์วิเศษ จากคณะการบัญชีและการจัดการสาขาการตลาดค่ะ ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโองานเดี่ยวของรายวิชา การคิดแก้ไขปัญหา แบบตรรกศาสตร์เบื้องต้นค่ะ ของเศษ1นะคะ ค่ะ โดยดิฉันนะคะจะมานำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ ตามกระบวนการนะคะ ที่ได้เรียนมาในรายวิชานี้ทั้งเทอมเลยค่ะ ค่ะ โดยโจทย์นะคะก็มีอยู่ว่า ติ๊ง สำรวจเงินในกระเป๋านะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อหูฟังบลูทูธนะคะ โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่า ถ้ามีเงินในกระเป๋านะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ 5,000 บาทก็จะซื้อค่ะ แต่ถ้ามีเงินในกระเป๋าน้อยกว่า 5,000 บาทนะคะ ก็จะไม่ซื้อ ค่ะจากโจทย์ข้างต้นนะคะ เป็นการตัดสินใจ โดยมีทางเลือกนะคะอยู่ 2 ทางเลือกด้วยกันค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะใช้ if statement นะคะแบบ 2 ทางหรือ two way นะคะ ในการแก้ไขปัญหาโจทย์นี้นะคะ ซึ่งการแก้ไขปัญหาโจทย์นี้นะคะ จะทำเป็น pseudo code และ flowchart นะคะ ซึ่งตัว pseudo code นะคะก็คือ ค่ะสำหรับตัว pseudo code นะคะ เริ่มจากการ start นะคะ แล้วก็ประกาศตัวแปร โดยการกำหนดตัวแปรของ money นะคะ เป็นจำนวนตัวเลขนะคะ ให้เท่ากับ 0 แล้วก็ input จำนวนเงินนะคะที่มีอยู่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ประโยค แล้วเราก็จะใช้กระบวนการ if clause นะคะ ในการแก้ไขปัญหานี้ โดยเป็นเงื่อนไขนะคะ ตั้งอยู่ว่า มากกว่าหรือเท่ากับ 5,000 บาทนะคะ โดยถ้าโจทย์นะคะมากกว่าหรือเท่ากับ 5,000 บาทนะคะ ก็จะให้แสดงข้อความซื้อค่ะ ถ้าโจทย์น้อยกว่าหรือ น้อยกว่านะคะ ก็จะแสดงข้อความไม่ซื้อค่ะ ค่ะ แล้วก็จบการทำงานนะคะ ส่วนตัว flowchart นะคะ ก็คือ นี่เลยค่ะ ค่ะ อธิบายตัว flowchart นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะ start นะคะ start ก่อน แล้วก็ประกาศตัวแปร โดยกำหนดตัวแปรนะคะ money นะคะ เท่ากับ 0 ค่ะ กระบวนการต่อไปก็คือการ input ข้อมูลเข้ามานะคะ ก็คือระบุจำนวนเงิน แล้วก็เข้าสู่กระบวนการ if clause นะคะ โดยตั้งเงื่อนไขอยู่ว่า money มากกว่าหรือเท่ากับ 5,000 บาทค่ะ ถ้า money นะคะมากกว่าหรือเท่ากับ 5,000 บาทนะคะ ก็จะออก output นะคะ ออกมาเป็นข้อมูลซื้อ แต่ถ้าจำนวนเงินนะคะ น้อยกว่า 5,000 บาทนะคะ ก็จะออกเป็นข้อมูลเป็นไม่ซื้อค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะก็จบการดำเนินการกระบวนการนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ